สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะ นี่มาเบิ่งรถติดหล่มครับ ลงคักเติบอยู่ทางขวา ข้าวหลาย ลงทางข้าวพอดี คันเอาข้าวออกสิขึ้นอยู่
ขึ้นเลยแล้ว ถ้าเอาข้าวออก เฮ็ดจั่งใด๋เอาข้าวออกได้
ข้าวเครื่องอุ้มเนาะ
นี่เอารถไถมาเอาข้าวนี่ออกนี่ ปั่นออกนี่ว่าพอ ไอ้ ขึ้นเลยว่าถ้าเอาข้าวออกนี่ เอา
หนักพอสมควรครับพี่น้อง
เอาเขาออกบ่ เดินหน้าก็ขึ้น
เดี๋ยวลองใส่ เอาไม้วินไม้ขึ้นก่อน มันสิขึ้นบ่ บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นก็มีแต่เอาข้าวออก
เอาข้าวออก ข้าวออกขึ้นเลยบ่ อย่ามันจมไปเรื่อยนะ
หนักแองเล่งแข่งกับปีกายนี่ก็ติด แต่ว่าปีนี้ก็ติด ตัวนี้อยู่อำเภอรัตนบุรีครับ สุรินทร์
ถอยหลังเดินหน้าว่าแป้นเดินหน้ากัน
ถอยหลัง ถอยหลัง ตัวหน้ามันจมไปเสียบลง ตัวหน้ามันเสียบไป
เดินหน้ามันหน่อยเดียวหั่นนี่ เดินบูไปเลย
แต่ทั้งหน้าทั้งหลังละไม้ ใส่ทั้งหน้าทั้งหลัง
ตรงนี้มันแข็งนี่ นี่เลย นี่มันแข็งละเด้ มันแข็งละเด้ นี่ขึ้นมาหน่อยนึงมันแข็งเลยนี่ บ่ให้ตัวถอยหลังหน่อยนึงก็เอาไม้ใส่
แม่น ถอยเอาไม้ใส่ เออ มื้อหนึ่งเดินหน้ามาหลาย
เอาไม้ใส่หลังก่อนไหม
เอาไม้ใส่หลังก่อน
เอาไม้ใส่หลังมันโดดก่อน
จักสองท่อน
นั่นน่ะ ป้อนนั่น นั่น นั่น ไม้
เออ ถ้าขึ้นก็ขึ้นเลย
เอาไม้ใส่
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเอาไม้ใส่หลังก่อน โอ้ พี่น้องเอ้ย คักเลย หน้าเฮา
เอาแต่เสีย เอาหยาดเจ้า
มันน่วมนะ
มันสั้นลงมา บ่นี่ มันสโลปสั้นลงมา มัน
เอาของละถือไล่เด้
นี่คือจั่งเขาปาดแฮงโพด
เอา
มันก็เลยลงมาดิ
นี่มันก็เกรียนเลย ข้างหน้ามันก็เกรียนล่ะ
มันเกรียน มันเป็นหลงเลยสิมั้ง
โอ้ ผมก็ปาดคนเลือก
ฮะ ผมก็ไถเลิก
ไถมองปาด
ตัวนี้เอาไปใส่ข้างหน้าเนาะ
ไถเลิกแฮง
มองนี้นะ
ผู้ใดล่ะไถ <laughs> ไถคักไถเนี่ย
กันปั่นซื่อๆ
ฮะ
กันเป็นคนปั่นซื่อๆก็ไม่ได้ไถ
บ่
บ่ ถ้าเอาเขาออกนี่ขึ้นเลย
เขาต้องใส่รถไถนา รถไถนาลงได้อยู่
มันลงข้างเขาพอดีเนาะ
เออ แต่มันเอาเขามานี่ได้เลยเด้อครับ มันเอาเขาออกนี่ดีกว่าสิ เขาสิบืนให้มัน
ก็สูงว่ะ
ประมาณ 10 ถุง
ประมาณ 10
10 เอามาเผื่อเลย
เขาเครื่องอุ้มอะ เครื่องอุ้มประมาณ 10 ถุง
ถุงใหญ่นะ
ถุงกระสอบน้ำตาลเท่านี้
ไปใส่ข้างหน้าป่ะ ไปใช้ทั้งหน้า
ให้ถอยหลังก่อนว่าจะไว้ใส่ทั้งหน้า
ไปถอยหลังก่อน อ่ะ ถูก
ครับ รถติดลมอยู่ครับ
นิ่งนิ่งนิ่ง เอาดิถอยหลังเด้อ
เอารถขึ้นอยู่ครับ
ออกก่อน จะถอยหลังก่อน
บ่แล้ว
เอาอันนี้ออกน้ำหน่อย
จบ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 
ก็น้ำใหม่มันบอกอย่างไรใส่สองอันนี่นะ
อุ้ยมันจะได้ใส่ทั้งหน้าอยู่
พูดในรถนี่ยังอยู่เลย ถ้าคุณว่าผมเป็นหยังเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
อย่าพาเลย เขาแก่ได้นอนอยู่ใต้ท้อง
ก่อนใครนะ
ไม่ดับ
มันติดได้แล้วมันหันดับ สวิกสวิก
เขาออกนี่มันมวยโหลดแล้วเขาออก มาตรงนี่เอาผาหลีมาว่างแล้วก็มาตรงปันตรงใส่นะ
เออ
เอา
คอย
ขึ้นแล้วนะ
ไปทางหน้า
เอามาใส่ข้างหน้ามัน
เพราะว่าถอยหลังบ่ได้มันไปขวาโหด
มันไหลขวานะ
แม่น นี่เอาเฟืองใส่ข้างหน้า
เอาใส่ข้างหน้า
ไม่อยู่หรือไรอยู่
ไหล
ไปเดี๋ยวผมไปเอา
โอ้ยเขาว่าเอาเขาออกนี่บ่มีอุปสรรคเลยถ้าเอาเขาออก มันหนักน้ำเขาอ่ะ เออ เอาผาลีมาปูน้ำเด้อ
โอเค
ไปเอาไฟมานำเด้อพ่อ
คำไปก่อนครับคำก่อน เอาเดี๋ยวเอาไว้สามีสักก่อนนะครับเด้อ
เออไม่ทัน
เดี๋ยวผมสิเอารถขึ้นก่อน ครับสวัสดีครับ
เอาไฟ